สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมาแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ แล้วก็พริก อันนี้ใช้พริกสดนะ เขียวแดง แล้วก็จะมีหอมแดง กระเทียม จะเป็นกะปิ นี่ก็จะเป็นปลาร้านะ นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ดองนะ หน่อไม้ดองนี่พี่หอมทำเองนะ ตรงนี้มันก็สีจะไม่ขาวจั๊วนะคะ เพราะว่ามันอยู่หน้าโอ่งนะ มันอยู่ปากโอ่ง หน่อไม้เนี่ยถ้าเราตักลงไปก้นๆนะสีเขาจะขาวนะคะ อันนี้เขาอยู่ตรงข้างหน้า มันก็เลยสีคล้ำๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เราทำเอง ปลอดสาร ปีกไก่ กึ๋น แล้วก็จะมีหัวใจนะคะ นี่จะเป็นใบมะกรูด แล้วก็ผักชีนะคะ และนี่จะเป็นใบก้อมก้อนะ คล้ายๆกับใบแมงลักแต่ไม่ใช่ แล้วก็คล้ายๆใบโหระพาแต่ไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นคนเหนือเขาจะรู้จักนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะโขก จะโขกตะไคร้ให้ละเอียดก่อนนะจากนั้นจะใส่พริกนะคะ พริกขี้หนู พริกเขียวแดงตามชอบ จากนั้นจะใส่หอมแดง กระเทียม ประมาณนี้นะคะ ตามน้ำพริก จากนั้นก็จะใส่กะปิ เอากะปิลงไปโขลกด้วยนะคะ พอเราโขลกกะปิละเอียดแล้วก็โอเคนะคะ อืม มาค่ะ เอาไก่ในลงไปรวนก่อนนะแกงนี้จะเป็นแกงไม่ใส่กะทินะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาน้ำพริก น้ำพริกที่เราโขลกไว้เนี่ย เอาลงมาผัด แต่เราไม่ได้ใส่น้ำมัน ผมจะคั่วด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เนี่ย พอทุกอย่างเข้ากันดี จะเติมน้ำเลยนะคะ นี่จะเป็นน้ำล้างครก เขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ จะใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยนะ ไม้ดองนี่พี่หอมต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ จะดูว่าน้ำไม่เยอะนะ เราก็เติมน้ำนะคะ เขาเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้พี่หอมก็จะรอให้ไก่เขาสุกนะ เพราะว่าหน่อไม้เนี่ยพี่หอมต้มเขาหวานแล้วล่ะ จากนั้นจะใส่ใบมะกรูดนะคะ ที่จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ เนี่ยใส่ไปทั้งอย่างนี้เลย ปลาร้านัวๆเลยนะคะ อืม จะใส่พริกให้เป็นลูกโดดนะ อันนี้มันเป็นพริกขี้หนูจินดาเม็ดใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็จะได้ยินเสียง อ่า พี่หอมทอดไก่อยู่นะ มันก็จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย ใส่ผงชูรสนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่นี่นะคะ ผักชีแล้วก็ใบนี่นะคะ ใบก้อมก่อเนี่ยนะ เสร็จแล้วก็กดๆให้จมน้ำนะคะ เนี่ย อืม จะหอมมาก เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปิดไฟได้เลย อืม พร้อมเสิร์ฟ จากนั้นเรามา ตักพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ ร้อยแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ